มาถึงเรื่องราวของรอบวันในวันนี้อ๋อฮะเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาได้ดูใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
รู้ออฟ ออฟพี่รู้ได้ดู
นิดหน่อย ดูไดมอนด์ดูไดมอนด์
เออ
สาบานตรงนี้เลย
เราดีนะ เราดีนะพี่รุธ
ทุก
ดูน้องๆทุกคน
โอ๊ย
เอ
แหละ
ดูบอส
อ
ดูบอส
ใช่เนี่ยบอสก็ยืนอยู่เนี่ยดูดิ
ดูพระเอก ดูพระเอกแต่ทุกครั้ง
แล้วไม่ดูนางเอกเลยเหรอ
อุ้ย พี่แจ็ค
อ๋อ
จะไม่ดูได้ยังไง ทุกครั้งนะที่ teaser Across the Sky ลัดฟ้าล่าฝันขึ้นมา
เออ
ออฟก็จะเรียกอยู่ชื่อเดียว
จ้า
คู่คิม
ครูคิม
ไม่เห็นเคยเรียกหาเลย
ครูคิม ครูคิมเออแล้ววันนี้ครูคิมก็เลยพาลูกๆนะพา
ครับ
จ้า
นักเรียนนะคะจาก Max Academy มาให้ผู้ชมได้ทำความรู้จักกันมาก
อ่า
ค่ะ
ขึ้นนะคะ
อ่
ครับ
น้องๆจาก
า
Across the Sky Boss เอินเอินและไดมอนด์ค่ะ
ค่ะ
อ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอ
โอ้โห
อ นี่นี่เป็นไง
เสียงกรี๊ดล้นหลามม
เสียง
น่ารัก
าก
กรี๊ดทำไมล้นหลามขนาดนี้
อ่ะไม่นั่งแทนพี่เลยไปนั่งแทนพี่
นั่งนี่เลย
นั่งแทนพี่
อ้าวได้เหรอ
อ้าว
นั่งเลย นั่งเลยนั่งเลย
เออเออไม่วันนี้เดี๋ยวให้นุ้ยเป็นแขก
อ้าวเอาจริงโอเค
เพราะว่าครูคิม
ใช่ วันนี้พี่เป็นแขก
งั้นวันนี้หนูเป็น
ได้เลยจ้ะ
อ๋อ
พิธีกรละ
อ่
อ่า
กัน
า
ได้เลยพี่ไม่ติดเลย
เออจ้
เออ
แม่นุ้ยไม่มาไม่เป็นไร
า
มาฝึกงานค่ะวัน
เลย
โอ้โห
เฮ้ยไม่เอา
นี้
เสี่ยง
เฮ้ยอะไรอ่ะ
จับ
ได้
โอ
ออฟ
เฮ้ยเสี่ยงเสี่ยง
้ย
ออฟ
เสี่ยงอ๊อฟ
จบรายจบรายการไปเคลียร์เองนะระวังนะ
เธอดูพูดจริงจังอ่ะ
เอ้ยอันนี้ สัมภาษณ์ดีกว่าเนาะ
สัมภาษณ์เออ
โอเค
นี่ หลังจากที่วันเสาร์นี้เนาะ
ครับ
ครับ
on ไป อี พี แรก
อืม
ใช่
เป็นไงบ้าง อ่ะบอส
ก็ ผมอ่ะเอาอย่างนี้คือคือผมไปก็แช่ป๊อปไปเชียร์เพื่อนด้วย
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าผมก็เปิดดูแอป oneD ไปด้วย แล้วก็เห็น feedback มาตลอดเลยก็คือส่องตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ่าฮะ
ซึ่งก็รู้สึกดีใจมากๆ เพราะว่าแบบผลตอบรับมันดีอะ
ครับ
ด
ครับแบบว่าทุกคีนเห็นถึงความพยายามของเรา แล้วก็มันรู้สึกหายเหนื่อยแม่จริงๆ
อืม
อืม
หายเหนื่อยมาก
เออ
นะครับเหมือนเราดูไปพร้อมกับทุกคนพูดงี้ดีกว่าครับเหมือนเราได้ดูไปพร้อมกับทุกคน
เออเออเออ
แล้วก็จากที่ทุกคนรอมานานพูดงี้
ฮะ
เออเออ
ดีกว่าครับ
เขา
เออ
ว่าวันนี้ก็ได้ดู
เขาเขาคอมเมนต์ว่าอะไรมาบ้างฮะ อี พี ที่หนึ่ง
ก็ก็คอมเมนต์ว่าอ่าชื่นชมในตัวนักแสดงทุกคนครับว่าแบบเอ่อแสดงออกมาดีแล้วก็เป็นเป็นอาจจะเป็นแบบเรื่องแรกของใครหลาย
ค่ะ
ๆ คนด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออแต่ว่ายังทำได้ดีขนาดนี้
ครับ
ครับ
ถูกไหมเอิญเอิ
อืม
ถูก
ญล่ะลูก feedback เป็นยังไง
ค่ะแม่
ที่มาถึง
ก็ ก็ดีค่ะเรียกว่าคือจริงๆหนูก็แบบว่ามีแบบฝากเพื่อนๆมหาลัยอะไรอย่างงี้ด้วยแม่ปกติเพื่อนๆเขาไม่เคยดูเลยนะแต่ว่าเรื่องเนี้ยพอแบบเขาเห็นว่าแบบคือเหมือนหนูก็เรียนแบบ
อืม
theater อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
จ้ะ
ครับ
คะหลายๆคนก็มีความฝันอยากจะเป็นศิลปินเหมือนกันหนูก็เลยแบบส่งให้เพื่อนดูว่าแบบเนี่ยเรื่องเนี้ยมันเป็นแบบเหมือนคัมภีร์จริงๆเลยที่พี่บอยอยากจะบอกทุกคนที่จะมา
อ้าวแต่นี่เรื่องจริง
เออ
เป็นแบบ
อืม
ศิลปินอะไรอย่างเงี้ยให้มาดูกันเออเพื่อนเขาก็
อือฮึ
อืม
ดูแล้วก็สนุกกัน
ครับ
อืม
ค่ะอะไรอย่างงี้
เออ
อ่าใช่เพราะว่าถ้าพูดถึง
ก็ชื่นชอบ
Across the Sky ลัดฟ้าล่าฝันเนี่ยต้องเล่าคร่าวๆให้คุณผู้ชมได้ฟังก่อนเนาะเพราะว่าเพิ่ง
เออเออเออ
on air ไปเมื่อ อี พี แรกเอง
อ่ะบางท่านอาจจะไม่ได้ดูนะอืม
ใช่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวของเด็กๆในการตามหาความฝัน บางคนเนี่ยคุณผู้ชมเห็นเราเห็นศิลปินแล้ว สมมุติเห็นน้องๆในวันนี้
อืม
เราก็เห็นแต่ภาพความสำเร็จใช่ไหม
อืม
ครับ
ไม่รู้เลยว่าเส้นทางกว่าที่เขาจะมายืนอยู่ตรงจุดนี้ได้เนี่ย
อืม
ครับ
เขาต้องผ่านเส้นทางอะไรมาบ้าง
อืม
ทั้งใน part ของครอบครัวล่ะ บาง
เออ
อืม
ครอบครัวสนับสนุน และ
ฮะ
เออ
ถ้าครอบครัวไม่สนับสนุนล่ะ
ไม่
เออ
หรืออ่ะหรือสนับสนุนแล้วสรุปมันเป็นความฝันของเรา
เข้าใจอย่างเงี้ย
หรือมันเป็นความฝันของใคร
จริงๆหรือเปล่าอ่า
อื
อ่าอัน
ค่ะ
ม
เนี้ยรวมอยู่รวบตึงอยู่ใน Across the Sky เลยอืม
เอ แต่ทีนี้เนี่ยด้วยความที่ละครเรื่องนี้เนี่ยหรือ
ค่ะ
ค่ะ
ซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยคุณก็เล่นกับเขาด้วย
อ่า
ทำไมอ่ะ
เฮ้ย
วันนี้เนี่ยก็เลยต้องถามคุณด้วย
อ่า
อ๋อเหรอ
เพราะอะไรรู้ไหมฮะ
เพราะอะไร
มันเกิดความสงสัยขึ้นมาว่า ยี่สิบ ปีที่แล้วในเรื่องเนี่ยในเรื่องนะในเรื่องนะไม่เอาชีวิตจริงนะ
เออเออเออ
เออเออ
เออ
ในเรื่องเนี่ย
คือพูดง่ายๆนะ แม่อยู่มาตั้งแต่นู่น ยี่สิบ ปีที่แล้ว จนมาถึงยุคนี้ถูกไหมเอางี้
ใช่ ใช่ เอ
เออเออ
เออ
อ
เออยี่สิบปีที่แล้วในเรื่องเนี่ยเกิดอะไรขึ้นทำไมครูแม็กไม่ยอมรับสกายแล้วเธอเนี่ยครูคิมเนี่ยเขาบอกเป็นผู้กุมความลับทุกอย่างเหรออะไรอ่ะ
เธอเวลาเธอถามจริงจังเธอน่ากลัวเหมือนกันนะ
ไหน
ฉันว่าเธอน่ากลัว
เฮ้ยใช่หรือเปล่าแม่
ไม่ นุ้ยนุ้ยดีแล้วที่เราย้ายเอิญเอิญไปตรงนู้นเนาะแต่เวลาถามมันเอิญน่ะเขาไม่ถามแบบนี้นะ
เออเธอน่ากลัว เออ จริง
อุ้ย
เวลาเขาถามมันเอิญน่ะใช่
เอาเหรอเอาไหนเอิญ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 นั่งสิลูกนั่ง
เดี๋ยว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 เขาบอกว่าแม่ตอบก่อนแม่ตอบก่อนตอบคำถามเมื่อกี้ก่อน
อะไรนะ เรื่องเนี้ยตอบไม่ได้
เอามีหรือเปล่ามี
เออ
มันเป็น
ความลับอะไรหรือเปล่า
ตกลงตกลงมีความลับอะไรในเรื่อง
เออเออเอออ่ะ
อ่า
อ๋
อ่
เอ
อ
อ
า
มีมีเรื่องราวเกิดขึ้น
เออ
อ่า
เออ
เป็นเรื่องราวที่ตอนนั้นครูคิมเนี่ยในในบทบาทของการที่จะเป็นผู้จัดการส่วนตัวของศิลปินสองคนนี้
เออ
อืม
หนึ่งในนั้นก็คือพ่อของสกาย
เมื่อยี่สิบปีก่อน
อ่า
เมื่อยี่สิบ
นะ
จ้ะ
ปีก่อนเป็นคู่ดูโอกันใช้เอเต็มแม็กเต็มแม็กอ่า
อ่าอ่า ครับ อ่า อ่า
เนี่ยทางเต็มเนี่ยนี่
อันนี้คือเหตุการณ์เมื่อยี่สิบปีก่อน
บุ๊บไปเลย
เมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนแต่ว่าก่อนที่จะขึ้นเวทีเนี่ยมีเรื่องราวหลังเวทีก่อนหน้านั้น
เออ อ๋
อื
อืม
อแล้วก็เลยเป็นปมหรือเป็นประเด็นต่อเนื่องมาถึงยี่สิบปีนี้
ม
ใช่แล้วก็เป็นประเด็นต่อไปเรื่อยๆให้ติดตามว่าปม
อ่า
โอ้
เนี้ยเป็นปมใหญ่มาก
อ่า
แน่นมาก
อ๋อ
อ่า
จะสามารถคลี่คลายได้ไหม
อ๋อ
อืม
ซึ่งเธอรู้
อืม
ฉันรู้
เออ
แล้วในตัวในในละครเนี่ยตัวสกายเนี่ยรู้ไหม
อืม
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้
ไม่รู้
ไม่รู้เลย
ไม่รู้เลยแล้วก็งงว่า เอ้ยทำไมเขาถึงไม่รับเรา แล้วเขาแบบ
เออ
ทำไมเขาเกลียดขี้หน้าเราเหรอเราก็
เออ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 
เออ
สงสัยว่า เอ้าเป็นเพื่อนสนิทพ่อแท้ๆทำไมไม่รับเราอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออ
แล้วเราเป็นหลานทั้งคนอะไรอย่างเงี้ย
เออ เราอุตส่าห์บินข้ามน้ำข้ามทะเล
ทำไมอุตส่าห์กลับมา
ใช
มาใช่ไหมแล้วแล้วเห็นบอกว่าในเรื่องเนี่ยตัวสกายเองโอ้โหต้องแบบพยายามทำทุกอย่างเพื่อจะ
่
อืม
เอาชนะใจครูแม็กอะคือเขาไล่ <laughs> ไล่ขนาดนั้นอะ
เออทำไมต้องมาเรียนกับครูแม็กซ์ไปเรียนกับคนอื่นก็ได้ลูกมีตั้งหลาย
ยังไงก็ไม่รับอะ
ไม่ได้เลยไม่ได้เลยครับเพราะว่า
สถาบัน ไม่ได้หรอ
ต้องเรียนกับเพื่อนที่สนิทที่สุดของพ่อคือ
อ่
เออ
ใจเราอะอยาก
า
อ่า
รู้เรื่องของพ่อ
อ่
อ๋
เพราะว่าเราอะไม่
า
อ
เคยได้คุยกับพ่อไม่แบบ
อ๋อ
คือคุณพ่อเสียไปก่อนตั้งแต่เขายังเด็กๆอย่างนี้ไง
อืมเสียไปก่อน
เออ
ใช่แล้วเราแบบเราตีความมาว่าแบบเราเห็นเพื่อนแบบมีคุยกับพ่อเล่นกับพ่ออะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าโหยหาอะไรเงี้ย
ก็อืม อืม
อ๋อ
ก็เลยรู้สึกแบบอยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับพ่อก็เลยต้องเป็น
อืม
อืม
ครูแม็กซ์เท่านั้น
ต้องคนนี้เท่านั้น ไม่ว่า
ให้
ครับ
เขาจะไล่ยังไง
ผมทำทำทุกวิถีทางร้องเพลงกลางสวนสาธารณะก็ทำมาแล้ว
เออ นี่
เออ
อ่า
เออ
เออ
แต่มันอาจจะยังไม่พอสำหรับเขาหรือเปล่าอันนี้ต้องเอาใจช่วยส
นี่
ต้องลุ้นต้องลุ้น
กาย
อ่าอ่า
ใช
เออว่าจะได้เข้ามาอยู่ใน
่
Max Academy ไหม
ครับครับ
ต้อง
ใช่ไหมฉลามล่ะเห็นบอกว่าเป็นตัวตึง
ฮะ
ไดมอนด์เป็นตัวตึงของเรื่อง
อันนี้ หมายถึงในเรื่องเนาะเออ
ในในเรื่องครับ
ในเรื่องในเรื่องเอ
ในในเรื่อง ในเรื่องเป็นตัวตึงครับก็
อ
ครับ
อืม
จริงๆฉลามเนี่ยผมดูแล้วก็เป็นแบบเหมือนอันธพาลอ่ะเจอปุ๊บก็ใส่เลยอะไรอย่างเงี้ยครับก็
เออ ก็คือไม่ชอบหน้าสกายเขาเหรอ
ก็น่าจะไม่ถูกกันมากกว่าแบบมองหน้าเราไม่ค่อยแบบเข้าใจกันเอ้ยแต่ใน
อืม
อ๋อ
ชีวิตจริงนี่เราสนิทกันนะเออ
อ๋อ
อ๋อ
อ่า love you love you love you bro
love you love you
เออเออแต่ในแต่ในละครก็คือจะไม่ค่อยชอบขี้หน้าสกาย
ก็สนิทกันครับ ครับ
เออ
ก็ไม่ใช่ใช่ครับแต่ว่ามีเหตุผลนะที่ไม่ชอบ
เท่าไหร่สำหรับฉลาม
อืม
เพราะเรารู้สึกว่าของขวัญเนี่ยเป็นเป็นเหมือนกับ
อืม
เป็นของของเรา
น่าก็เป็นของของเราแบบคิดไปเองอะไรอย่างเงี้ยครับแบบ
เออ
เออ
เราเหมือนเราแบบเราเป็นแฟนเขา feel แฟนอะไรอย่างเงี้ย
ฉลามแอบชอบ
เออของขวัญคือ
เออแอบชอบ
เออ
เอินเออ
ของขวัญใช่
ใช่เรา
เออเออ
นั่นแหละ
ก็บูมบามชอบต่อยคนอื่นเขาอะไรอย่างงี้เออ
ใจร้อนใจร้อน
อ่าอ่าอ่า
ใจร้อนแต่ว่าแต่
เอ อ
เออ
ว่าก็มีเหตุผลนั่นแหละก็ไม่ไม่อยากให้ทุกคนแบบอย่าเพิ่งตีความว่าฉลามทำไมต้องเป็นอย่างนี้ทำไมต้องไปต่อยพระเอกอะไรอย่างเงี้ยครับก็
อืม
เออ
จริงๆมีเหตุผลครับเป็นคนแบบ
บอกไปเลย
ห่วงของพวกนี้นะ
<laughs> ไม่แต่นี่พูดเลยนะว่าฉลามเนี่ยคือดูไปเรื่อยๆนะ อ้าวอย่าเผลอใจรักเขานะ
อ่า
นั่นน่ะดิคือหลายคนแบบกลาย
อ่า
เอ
เป็นเฮ้ยเห็นใจฉลามเหมือนกันนะห่วงของหรือห่วงคนไม่รู้นะ
อ
เออ
เอ้ย
เออ
พูดถึงคนพูดถึงคนเ
ต้องรอดูอ่ะ
เออ
ออเอิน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 ่เออฉากมอเตอร์ไซค์เนาะฉาก
ค่ะแม
มอเตอร์ไซค์ล้ม
มอเตอร์ไซค์ใช่ไหม
จ้ะ
เออฉากเปิดใช่ไหม
มอเตอร์ไซค์ล้ม
อืม
อ่าฉากเปิดตัวที่พระเอกนางเอกเจอกันใช่ไหมคะ
อืมครับ
ก็เป็นซีนมอไซค์ค่ะ ซีนนั้นจริงๆแล้วเห็นร่าเริงหรือว่าเห็นกัดกันแกล้งกันสนุกสนุกอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วเป็นซีนที่
อ่า นี่นี่
เรียกว่ายากมากๆสำหรับหนูคือ
ทำไมอ่ะ
โอ้นี่นี่นี่
แลกมาด้วยน้ำตานะคะ
โอ
เฮ้ย
ฉากนี้
้
เกิดอะไรขึ้นฮะ
จริงครับ
<laughs> คือมันเป็นซีนที่หนูจะต้อง ขี่มอไซค์แล้วแบบหนูไม่เคยขับมอไซค์มาก่อน
อืม
นี่ขี่มอเตอร์ไซค์ครั้งแรก
ค่ะ
ใช่ค่ะแล้วแบบเขาให้ฝึกประมาณสามวัน ซึ่งเวลาที่ฝึกในสามวันเนี้ยมันก็แบบไม่ได้ไม่ได้มีเวลาพอขนาด
อืม
เออ
นั้นที่เราจะคล่องแล้วสามารถมาขับในกองถ่ายได้อะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็มีคนซ้อนด้วยถูกป่ะ
ใช่ต้องมีคนซ้อนแล้วต้องดูมุมกล้องต้องแบบเลี้ยวองศานี้เท่านั้นแล้ว
อ่าอ่า อืมอ่า
เราต้องพุ่งมาด้วยตัวเรื่องแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อืม
ก็เลยแบบว่าจริงๆวันนั้นมีแบบอุบัติเหตุเกิดขึ้นด้วยแต่ว่าก็โชคดีค่ะที่แบบว่าทุกคนไม่ได้เป็นอะไร
อ่า
อ๋
อะไรอย่างเงี้ย
คือแทนที่จะต้องพุ่งชนสกายคือพระเอกในเรื่อง
อ
ไปพุ่งหาใครลูก
อ่า
พุ่งหาพี่นักข่าววันบันเทิง
เอา
เหรอ
เรา
อ่า
เราขอโทษพี่เขาด้วย
นี่ไงนี่ไงนี่นี่ไงนี่ไงนี่ไงมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล
ใช
นี่ไง
้
่แล้วก็
ว
แล้วเสยขึ้นมาเลย
โอ้ยลูก
ใช่ค่ะแล้วก็ขึ้นฟุตบาทพุ่งใส่ต้นไม้ไปเลย
โอ
เข้าใจนะครับเพราะว่าแบบ
้
เออ
มัน
หนูก็
ตกใจด้วยแหละใช่
ตกใจด้วยอะเนาะ
หนูก็เลย
ใช่ไหม
ตกใจ
ตกใจ
อ๋อ
คือแล้วเวลาถ่ายมันต้องมีคิวด้วยมันต้องมาตรงนี้อะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหมคือมันต้อง
ใช่
ใช่แ
กะเนาะ
ค่ะ
ล้วคือผมว่ามันหลายเรื่องด้วยครับคือคือก่อน
เรื่องอะไรบ้างเอาระบายออกมาเลยลูก
หมายถึงหมายถึงตอนนั้นหมายถึงตอนนั้น
ไม่ สำหรับซีนนั้นเนี่ย
อ่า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 ซีนนั้นยังไง
เออเอาใช่ซีนั้น
เออ
มันเป็น
ไง
เออ
ซีนที่เอิญจะต้องแบบตีกับผมทะเลาะกับผมแล้วว่า
เออ
เออ
คือมันมีเรื่องของบทอะไรเข้ามาเกี่ยวด้วยเขาก็คงกังวล
อ๋
อ่า
เพราะว่าเวลาการฉากที่ต้องทะเลาะกันเนี่ยคือ
อ
อ่า
คนทะเลาะกันจริงๆอ่ะ
อืม
อืม
เขาไม่ได้จำบทไง
อืม
มัน
อืม
อืม
พลั้งพลูใช่ป่ะ
เออ
อ่า
แต่อันเนี้ยคือมันมาเป็นบท
ใช่แล้วคือเราเล่นไปเทคก่อนหน้านี้แล้วมันมีผิดผิดถูกถูกๆบ้างอะไร
ถูกไหมอืม มันก็
ครับ
อย่างเงี้ย
กึกกึกกึกปักกึก
อืม
อ่า
กึกกัก
ใช่
เออ
ใช
แล้วก็มัน่เขาก็กดดันนั่นแหละ
อ่า
อืม
ผมก็รู้วันนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อ่าหลายเรื่องหลายเรื่องคิดหลายเรื่อง
แต่ว่าพอมันขึ้นฟุตบาทอย่างนั้นพี่บอยก็วิ่งมาทันทีเลยค่ะแบบว่า
ที่ว่าทางคนเกียรตินะ
ใช่พี่บอย
เออ
อ่า
แบบเป็น
บอกว่ามอเตอร์ไซค์เป็นไรไหมอ่ะ
เป็นยังไงบ้างอย่างนี้เหรอ
เออ
ใช่แม่
มอเตอร์ไซค์เขาพังหรือเปล่า
ไม่ใช่ เหมือนพี่บอยเขาก็บอกบอกเสมอว่าแบบ safety มาก่อนนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อันนี้เรื่องจริง
เขาก็มาถามว่าโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เออพี่บอยพี่บอยดุไหม
เออ
เพราะพี่บอยกำกับ
เฮ้ยทำไมคุณขำก่อนเด็กอ่ะ คุณนุ้ย คุณขำก่อนน้องๆอ่ะ
ไม่เพราะว่าคือเอาจริงๆพอทุกคนได้ยินชื่ออุ้ยเรื่องนี้พี่บอยถกลเกียรติกำกับอะทุกคนจะต้องรู้สึกว่า <gasps> พี่บอยจะเกรงไหมอะไรอย่าง
เกรง
ก็ช่วงแรกๆแหละครับช่วงแรกๆก็ผมว่าน่าจะเกรงกันทุกคนนะครับ
เงี้ย
แต่ว่าพอพอเราได้ทำงานกับพี่บอยไปเรื่อยๆครับผมรู้สึกว่าสนุกแล้วก็น่าจะมั่นใจในผลงานที่ออกมาแน่นอน
เอ อใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ครับใช่
เรียกว่าทุกคนนะเอาจริง ๆ น้องๆก็ได้เรียนรู้เพิ่มเติม รุ่นครูก็ได้เรียนรู้เพิ่มเติมนะจริงๆ
อ่า
พี่บอยเป็นคนทำงานแบบละเอียดมาก แล้วดูทุกอย่างคือแบบว่า
ครับ
คือเรายังไม่สังเกตเลยอะแต่แบบอยู่ในไม่มีอะไรเล็ดลอดสายตาพี่บอยไปได้อย่างเงี้ย
อืม
เออเห็นพี่บอยก็บอกว่าได้มาเจอน้องๆ เจอเด็กๆ ก็รู้สึกว่าแบบได้พลังงานดีๆ จากเด็กๆมาเหมือนกันอันเนี้ย
จริงๆค่ะ
ทีมงานบอกมา
แล้วผมชมแม่นะ
อ่ะทำไมฮะ
แม่ สวยขึ้นทุก อี พี เลย
เฮ้ย
วันนี้เขาก็สวยนะเขามีเปลี่ยนลุคแบบมีหน้ามุงหน้า
จริง นี่ตอนอยู่ในกองถ่ายนะมีอะไร
เป็นไงคะ
อะไรอะ
แม่ผมมันไม่คอนเนี่ย แม่ทำไง
เออเออ
แนะนำร้าน
เออ
แม่เล็บไม่ได้อ่ะแนะ
แนะนำ
ร้าน
คือเนี้ยคือดูแลในชีวิตจริงกันด้วยเลยให้คำ
ใช่
ใช่
แนะนำ
ดูแลลูก
แล้วที่สำคัญคือน้อง ๆ ทุกคนน่ะอยากให้อยากให้คุณผู้ชมนะคะได้ส่งใจ
อืม
เชียร์น้อง ๆ เขา เพราะว่าเป็นเจนใหม่ที่มากความสามารถจริงๆ
ครับ
ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จำบท blocking ร้องเต้นในเวลาเดียวกัน
อืมเพราะฉะนั้นวันนี้เห็นว่ามีโชว์ด้วยใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ครับผม
เออนะเพราะว่าพูดถึงละครไปแล้วเนี่ยก่อนหน้านี้ปล่อยเพลงออกมาแล้ว
ใช่
นั่นคือเพลง
You're My First Love ครับผม
แล้ววันนี้จะมาร้องเพลงอะไรจ๊ะ
วันนี้เป็นอีกเพลง วันนี้
มีมีสองเพลงครับ
ฉันชอบจังหวะ
คุยกันก่อนคุยกันก่อน
จริงๆมีสองเพลงที่ปล่อยออกไปนะครับเพลงแรกก็คือ
ได้ ได้
You're My First Love ก็คือร้องกับศิลปินทั้ง สิบเก้า คน
จ้า
ครับ
แต่วันนี้เรามาสามคน
เรามาสามคนก็คือมีเพลงหนึ่งชื่อว่า
Across the Sky
อ่า
เป็นเพลงที่แบบว่าส่งกำลังใจแล้วก็ร้องแทนเพื่อนๆทุกคนเลย
เพลงนี้ผมมีส่วนร่วมด้วยครับ
อ่า
ทำอะไรทำอะไรทำอะไร
แต่งแรป
นี่
แต่งแรปในเพลงนี้ด้วยครับก็เหมือนกับทางพี่โปรดิวเซอร์เขาก็บอกว่าอยากจะให้แบบอยากให้ไดมอนด์ได้โชว์
อ่ะ ศักยภาพ
อยากอย่างอะไรอย่างนั้นนะครับ ก็เลยลองแต่งแรปดูอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะโอเคงั้นเดี๋ยว
เดี๋ยวรอฟัง
มองบนฟ้าที่ดูกว้างใหญ่เมฆขาวที่อยู่แสนไกลทำให้ฉันน่ะสงสัยว่าเธอนั้นเป็นอย่างไร อยู่ตรงนั้นสบายดีหรือเปล่า Is everything okay right now ตัวฉันคนนี้พร้อมที่จะรับฟังทุกเรื่องราว
เพราะว่าฉันอยากให้รู้ว่าเธอไม่เดียวดายยังมีฉันอยู่ตรงนี้ Beneath the same sky
หากว่าเธอนั้นต้องการใครสักคนอยู่ข้างๆได้โปรดแค่บอกมา เพราะแม้ว่าเธอจะอยู่ที่ไหนก็ตามแค่ส่งสัญญาณฉันพร้อมออกไปหา ไม่ว่าเส้นทางลำบากมากมายเท่าไร Oh I'll be flying ห่างแค่ไหนฉันพร้อม across the sky Across the sky Yeah, uh, let's go แค่เพียงเธอบอกกันมาฉันก็พร้อมไปหาจะกี่โมงจะกี่ยามหรือตีห้าก็ตามขอเพียงแค่ให้ตัวฉันได้ take care เธอ anytime ฉันไม่เคยรู้มาก่อนว่าฉันนั้นมีแต่ตลอดเวลาที่ฉันมองฟ้ามันคือสิ่งนี้ที่ฉันออกตามหา Let's go alright เธอจะมือไปกับฉันไหมถึงแม้เธอโดนจะห่างแค่ไหนฉันจะตามฝันเราไปให้ไกลไม่ว่าจะเป็นยังไงก็ตามไม่รู้จะเลิกให้เป็นตำนานเราจะวาดฝันเอากับนิทานลงมาทั้งหมดคงได้แค่ฝันแต่เราไม่ลองทำ
เพราะว่าฉันอยากให้รู้ว่าเธอไม่เดียวดายยังมีฉันอยู่ตรงนี้
Beneath the same sky หากว่าเธอนั้นต้องการใครสักคนอยู่ข้างๆได้โปรดแค่บอกมา เพราะแม้ว่าเธอจะอยู่ที่ไหนก็ตามแค่ส่งสัญญาณฉันพร้อมออกไปหา ไม่ว่าเส้นทางลำบากมากมายเท่าไร Oh I'll be flying ห่างแค่ไหนฉันพร้อม across the sky Across the sky
สวัสดีครับ
สวัสดีอะไร
สวัสดีอีกรอบไง น้องโชว์เสร็จแล้ว สวัสดีหน่อย
วันนี้เราเนี่ยยังไงไม่รู้นะสติสตางค์เนี่ยเออ
ว้าวุ่นเหรอ ดูว้าวุ่นเหรอ
เธออึ้งกับความน่ารักของน้องอะไรใช่ป่ะ
ทั้ง สามคน
เออ
อย่ามาไปไปเราเราขยับซิเราขยับซิ
เอาอีกแล้ว
เอิญ
อันนั้นรักจริงๆน่ารักจริง
ฝากพี่ออฟเลยให้พี่ออฟเนี่ยดูเลย
ฝาก
Across the ทำไมเราต้องดู Across the Sky
บอกคุณผู้ชมหน่อย
ต้องดูค่ะพี่ออฟต้องดูนะคะทุกคนเรื่องนี้เพราะว่าคืออย่างที่บอกไปค่ะ คือทุกคนจะได้เห็นทั้งเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลังของวงการบันเทิงนี้จริง ๆ ค่ะ คือทุกอย่างที่เด็กๆทุกคนทำแล้วก็แบบ ทั้งในเรื่องของการร้องการเต้นอะไรอย่างเงี้ยพวกเราก็ตั้งใจแล้วก็ฝึกฝนกันมาเยอะมากกว่าจะได้ซีนหนึ่งนะคะฉะนั้นอยากให้ทุกคนแบบว่าติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
ไหนไหนบอกพี่ออฟส่วนตัวที่พี่ออฟดูนะคะ
ดูนะคะ
ดูจ้าลูกจ้า
ไม่สบตาน้องเขาเลย
ไม่สบตายืน
เขาหมุนนิ้วแล้วเนี่ยเขาหมุนนิ้วแล้ว
หูเราอย่าแดงหูเราอย่าแดง
เขาหมุนนิ้วแล้ว
อ่ะเพื่อช่วยออฟอ่ะเพื่อช่วยออฟ
แต่นิดนึงนิดนึงเมื่อกี้ท่อนแรปไดมอนด์ก็
แม่มา เก่ง
ยอดเยี่ยมนะ
กล้าวใจของแม่
ครับก็หายใจไม่ค่อยทันเท่าไหร่
แต่ทำได้ดีมากบอสเราจะติดตาม Across the Sky ลัดฟ้าล่าฝันได้วันไหนครับ เวลาครับ
ครับผมจริงๆก็ on ไปแล้วนะครับสำหรับ AcrosstheSky ลัดฟ้าล่าฝัน อี พี แรกทุกคนก็สามารถกล้องไหนฮะ
นี่ฮะ
ตรงนี้เลยลูก
ทุกคนนะครับก็สามารถย้อนดูได้ทาง Netflix นะครับผมอ่าแล้วก็ในตอนต่อๆไปนะครับผมก็ทุกวันเสาร์เลยสองทุ่มสิบห้าทางช่องวันสามสิบเอ็ดแล้วก็สามารถดูสดในแอป oneD ได้ครับ
จ้ะ
แล้วก็ย้อนดูได้ทาง Netflix ครับผม
สนุกเข้มข้นมากขึ้นทุกๆ อี พี อี พี ที่สองจะมาติดตามว่า เอ๊ะ บอสหรือว่าสกายเนี่ยจะได้เข้าไปอยู่ใน Max Academy ไหม แล้วถ้าเกิดเข้าไปแล้วเนี่ยจะมีใครมาขัดขวางอย่างฉลามหรือเปล่าเออแล้วเอิญเอิญล่ะเจอกันตั้งแต่แรกเนี่ยเอ๊ะรู้สึกว่าของขวัญกับสกายจะไม่ถูกกันแล้วเมื่อไหร่จะถูกกันล่ะ เนี่ยมีอีกหลายเส้นให้ติดตามนะคะ สนุกสนานแน่นอนนะคะ ฝากด้วยนะคะ Across the Sky ลัดฟ้าล่าฝันค่ะสองทุ่มสิบห้าทางช่องวันสามสิบเอ็ดทุกวันเสาร์นะคะ วันนี้ขอบคุณน้องๆด้วยค่ะ น่ารักมาก
ดูละคร ซีรีส์ ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.